ก็คือเป็นวิชาที่ เอาไว้ ช่วยได้ทุกสถานการณ์ ช่วยแก้ตอนดวงตกช่วยตอนที่แบบชีวิตย่ำแย่เจออุปสรรคก็สามารถท่องคาถานี้ได้ทำน้ำมนต์อาบก็ได้เสกเครื่องหอมทาตัวก็ได้ก็เป็นเสน่ห์ เสกสีผึ้งมาทาปากก็ได้ช่วยให้เจรจาดีมีคนเมตตา ความเชื่อเป็นจุดกำเนิดแห่งศรัทธา และความศรัทธาก่อกำเนิดสรรพสิ่ง ต้องบอกว่าแทบทุกเกจิอาจารย์เนี่ยจะมีการสร้างลูกอมไว้ เพราะลูกอมนี้ก็คือสิ่งที่สร้าง จากเนื้อผงพุทธคุณ ที่ส่วนใหญ่เนื้อผงพุทธคุณเนี่ย หลวงพ่อท่านจะทำมาเพื่อ ไปกดพิมพ์พระเขาต้องเอาผงแล้วแต่สูตรของใครก็แล้วแต่เนี่ยปัทมังอิทิเจผงวิเศษทั้งหลายเนี่ยมารวมกันแล้วก็ จะมีน้ำยาประสาน ตามสูตรของท่านเนี่ย จะเป็นว่านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้มันเกิดความข้นเหนียวข้นหนืดแล้วก็ เอามาปั้นเป็นก้อนๆปั้นปุ๊บ เขาก็จะมีบล็อกที่เป็นแม่พิมพ์ที่เป็นพระ รูปพระ ก็กดลงไปปุ๊บ เสร็จปุ๊บก็ ไปตากแดดครอบมาไปตากแดด ให้แห้งก็เป็นรูปพระที่เราเห็นเป็นพระสมเด็จพระอะไรต่างๆเนี่ย ก็คือจากเอาเนื้อผงพุทธคุณเนี่ยมากดเป็น องค์พระ ทีนี้เวลากดปลดไปเนี่ย ก็จะเหลือเนื้อผงพุทธคุณอยู่ส่วนหนึ่งเอามาปุ๊บก็ แทนที่จะทิ้งไปเปล่าเพราะมันเป็นผงที่มีมีคุณค่ามาก ก็มาปั้นเป็นก้อนกลมๆลูกศิษย์ก็จะปั้นกันหลวงพ่อก็ปั้นมั่งลูกศิษย์ปั้นมั่ง ปั้นแล้วก็มาเรียงเรียงเรียงไว้ตามที่ชานวัดเนี่ย ก็ตากเป็นแห้งเป็นลูกกลมๆเล็กๆเหมือนลูกบอล เหมือนลูกกระสุนเล็กๆเนี่ย เหตุที่มันชื่อลูกอมเนี่ยเพราะหนึ่งเนี่ยมันก็สไตล์มันเหมือนลูกอมมันลูกเล็กๆแล้วก็วิธีการใช้สมัยโบราณเนี่ยคือ อมไว้ในปากเลย คืออมใส่ไว้เนี่ยระหว่างซอกฟันเนี่ย เพื่อให้มันอยู่กับตัวเราตลอดเวลา คอยคุ้มครองเรา ฉะนั้นลูกอมส่วนใหญ่ที่เห็นถ้าเกิดเขาใช้ผ่านการใช้มาจริงจังเนี่ย มันจะมีคราบน้ำหมากติดอยู่เพราะคนสมัยโบราณเนี่ยเคี้ยวหมากด้วยอะไรด้วย ก็จะอมพวกนี้ก็จะมีคราบน้ำหมากเคลือบอยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่ลูกอมที่เป็นเนื้อผงเนี่ย ก็เขาจะต้องเอาไป ทำการ รักษาเนื้อผงไม่ให้มันหลุดง่ายเพราะเนื้อผงนี่มันโดนน้ำโดนอะไรมันก็ย่อยสลายง่ายหน่อย เขาก็จะไปจุ่มรัก ไปชุบรัก ให้มันเป็น คงสภาพเอาไว้แล้วก็นำมาใช้ได้ และลูกอมก็เลยกลายเป็น เครื่องรางที่ใช้อย่างแพร่หลายพร้อมพกพาสะดวกนี้ห้า เกจิที่ดังที่สุดในบ้านเราที่เรียกว่าเป็นสุดยอดของลูกอมเนี่ย ที่คนจะรู้จักก็คือว่า ของปลัดปานวัดตุ๊กตา ของหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอบ ของ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม ของหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว แล้วก็หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ซึ่งก็มีเอกลักษณ์ของตัวเอง ว่าสร้างมาจากอะไรพุทธคุณใด คาถาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งจะไม่เหมือนกันก็จะเรียกกันหลากหลายไปอย่างหลวงพ่อปานก็จะเป็นยันเกาะเพชร ของหลวงพ่อดิ่งก็จะเป็นลูกอมพลังช้างสาร คือแต่ละคนก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าพุทธคุณที่ใส่ไว้เฉพาะว่า อันนี้คือทีเด็ด ของแต่ละลูกอมนี้ในวงการก็ให้การยอมรับว่าลูกอมที่ หายากที่สุดมีจำนวนน้อยสุด และน่าจะเก่าแก่สุดก็คือ ลูกอมของ ท่านปลัดปานวัดตุ๊กตา ซึ่งเขาเรียกว่าลูกอมมหาจินดามณีมนตราคม ซึ่งตัววัดตุ๊กตาเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่ ตั้งแต่สมัยอยุธยาและเขาสันนิษฐานว่าสร้างแต่ปี สองหนึ่งสองศูนย์นู่น แล้วก็ วัดนี้เดิมชื่อวัดใน ก็อยู่ใกล้ๆกับวัดกลางบางแก้วใครไปนครปฐมก็จะเห็นว่ามีวัดตุ๊กตาอยู่แล้วก็วัดนี้เป็นวัดเล็กๆไม่ใหญ่โตมาก แต่ว่าเดิมเนี่ยตัวเจ้าอาวาสที่อยู่ในวัดตุ๊กตาเนี่ยอย่างพวกพระอาจารย์ที่ปลัดปานต่างๆเนี่ย ก็เป็นระดับอาจารย์เกจิอาจารย์ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วอีกทีนึงแล้วก็เขาก็เชื่อว่าวิชาหนึ่งที่ปลัดปานประสิทธิ์ประสาทให้หลวงปู่บุญเนี่ยก็คือเรื่องของมนตรามหาจินดามณีเนี่ยแหละซึ่ง คาถาจินดามณีเนี่ยเป็นคาถาที่ เขาย้อนไปเก่าแก่มาก คาดเดากันว่านะตามตำนานนะ ว่าเป็นคาถาของนางยักษ์ เรื่องนี้ก็ไม่มีใครจะยืนยันได้ว่าคงคงจะเกิดไม่ทันนางยักษ์กันแต่ว่าที่เล่าต่อๆกันมาเนี่ยเป็นเรื่องของนางยักษ์อย่างผีเสื้อสมุทรที่มาพบรักกับพระอภัยมณี ที่เป็นมนุษย์ แล้วก็พอวันหนึ่งพอรู้ว่า เมียเป็นยักษ์เนี่ยก็มันอยู่กันไม่ได้อะมนุษย์กับยักษ์มันอยู่ด้วยกันไม่ได้พระอภัยมณีก็พยายามหนีหลายรอบท่านยักษ์ไปตามกลับมาตามกลับมา จนวาระสุดท้ายเนี่ยพระอภัยมณีก็ไม่ไหวแล้วคือแบบว่าตามจนแบบไม่ไหวแล้ว ก็เลยทำการเอาปี่ที่ ตัวเองร่ำเรียนมาวิชาปี่เป่าปี่เนี่ย จนกระทั่งนางยักษ์ตายไป นางยักษ์นี่ด้วยความที่รัก รักผัวรักลูกมากลูกเขาคือสินสมุทรขนาดว่าตัวจะตายอยู่แล้วเนี่ย ก็ยังไม่วายเป็นห่วงว่า ต่อไป ผัวตัวเองเนี่ยจะไปลำบากตกระกำลำบากไหมก็ เลยฝากมนตรามหาจินดามณีไว้ให้บอกคาถาไว้ให้ว่าถ้าวันหนึ่งชีวิตประสบปัญหาเดือดร้อนพบทางตันให้ท่องคาถาจินดามณีนี้ จะเป็นเหมือนแก้วสารพัดนึกดลบันดาลสิ่งต่างๆให้แล้วชีวิตจะผ่านอุปสรรคได้โดยง่าย นี่คือความบริสุทธิ์ใจของนางยักษ์ซึ่ง ฟังแล้วน่าสงสารมาก ซึ่งในนี้ในใน เรื่องราวของพระมณีก็ก็บันทึกเอาไว้ว่า ฝ่ายพระองค์ทรงเดชเกศกษัตริย์ จึงจบหัตถ์อธิษฐานการกุศล แล้ววันทาลาศีลพระทศพล เอาเครื่องต้นแต่งองค์อลงการ แล้วถือปี่ที่ท่านอาจารย์ให้ แข็งพระทัยออกจากชวากผา ขึ้นหยุดยั้งนั่งแท่นแผ่นศิลา ภาวนาอาคมเรียกลมปราณ แล้วทรงเป่าปี่แก้วให้แจ้วเสียง สอดสำเนียงนิ้วเอกวิเวกหวาน พวกโยธีผีสางทั้งนางมาร ให้เสียวซ่านซับซาบวาบหัวใจ แต่เพลินฟังนั่งโยกจนโงกงุบ ลงหมอบซุบส่วนซบสลบสไล สิ้นเสียงปี่ที่แหบหายลงไป ก็ขาดใจยักษ์ร้ายวายชีวา นั่นก็คือจุดที่นางยักษ์ตายไป แล้วก็ฝากตำรายานี้ไว้ คาถานี้ไว้ให้กับพระอภัยมณีไว้ใช้งาน คาถานี้ก็ถูกสืบต่อมาเรื่อยๆกับคน พวกฤาษีพวกอะไรก็สืบทอดกันมาเรื่อยๆ แล้วก็ถูกนำมาใช้ในจนกระทั่งทุกวันนี้พูดง่ายๆทุกวันนี้แต่ว่ามันก็เลือนลางหายไปบ้าง ก็คือเป็นวิชาที่ เอาไว้ ช่วยได้ทุกสถานการณ์ ช่วยแก้ตอนดวงตก ช่วยตอนที่แบบชีวิตย่ำแย่เจออุปสรรค ก็สามารถท่องคาถานี้ได้ ซึ่งคาถานี้จริงๆแล้วก็จะมีความยาวเยอะ ก็มีการทำย่อบทลงมาเพื่อให้สะดวกกับการใช้งานมากขึ้น เพราะเวลาที่เกิดเหตุอะไรบางคนก็เอานำมาใช้ ก็คาดเดาว่า ท่านปลัดปานเนี่ยท่านก็ได้ตำรานี้มา จากอาจารย์ท่านใดท่านหนึ่งของท่านเนี่ย แล้วก็นำมาสร้างเป็นลูกอม ด้วยสร้างผลพุทธคุณนี้ขึ้นมา พวกผงพุทธคุณที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็จะใช้พวกบรรดา การลบถม คือเอากระดานชนวนมา เอาดินสอพองที่แบบเขาเรียกว่าดินเสก แล้วก็จะเขียนบน กระดานชนวนด้วยเขียนคาถาลงไป เขียนแล้วก็จะ ใช้ กสิณเนี่ยเป่า ไอ้ตัวที่เป็นผงช็อกข้างบนเนี่ยผง ดินสอพองเนี่ย ก็จะทะลุล่วง ผ่านในกระดานชนวนนี้ลงไปอยู่ข้างล่างไปกองอยู่ เขาก็ทำอย่างเงี้ยเขาเรียกลบถมทำอยู่หลายรอบ จนกระทั่งพุทธคุณผงเนี่ยมันโอ้โหประสิทธิ์ประสาทพลังไว้เยอะมากเพราะมันใส่ทุกวัน แล้วก็นำมา ปั้น เขาเดาว่า น่าจะผสมพวกว่านที่เรียกว่าว่านสบู่เลือด เพราะว่าลูกอมของท่านจะเป็นสำนักเดียวเลยที่จะมีสีชมพูแดงเรื่อๆอยู่ทั่วเม็ดไปหมด ซึ่งเจ้าอื่นจะไม่มี ซึ่งว่านสบู่เลือดเนี่ยเป็นว่านสมัยตั้งแต่โบราณมาแล้วว่าก็จะช่วยในเรื่องของ อยู่ยงคงกระพันต่างๆเรื่องของเป็นว่านยาด้วยกินแล้วก็เป็นเป็นยารักษาด้วย ดังนั้นก็ถูกบรรจุไว้ในนี้
ของท่านปลัดปานนี่
ก็คาดเดาว่ามันมีจำนวนน้อยมากเพราะถ้าเรานับตามย้อนไปร้อยกว่าปีที่แล้วหมู่บ้านมันคงไม่ใหญ่มากแถววัดตุ๊กตาเล็กๆดูเป็นเป็นป่าๆแล้วไม่ค่อยมีคนอยู่ คนจะมารู้จักก็อาจจะไม่เยอะมากขนาดนั้นท่านก็คงทำให้ลูกศิษย์ลูกหาจำนวนไม่มากมาใช้งานกัน แล้วก็คนก็พกพาไปต่อมาคงจะมีหล่นแตกหักสูญหายอะไรไปบ้างเราก็ไม่รู้ ก็เหลือประมาณหนึ่งทุกวันนี้เนี่ยเท่าที่เคยเห็นผ่านตามาในแวดวง ต้องบอกว่าผมเห็นที่เป็นของแท้ๆเลยเนี่ยไม่น่าเกินห้าเม็ดที่มันคลุมเครือที่มันคล้ายๆเนี่ยตอนนี้เยอะไปหมดนะตอนนี้ไปที่ไหนก็ทุกคนก็มีปลัดปานปลัดปานปลัดปานจนแบบ จนไม่รู้มัน มาจากไหนแล้วไม่รู้ปานไหนแล้วล่ะตัวลูกอมของท่านก็จะเป็นเม็ดเล็กๆปั้นเม็ดเล็กๆก็ประมาณปลายนิ้วก้อยนี่แหละคือถ้าเกิดเอาแบบนักเล่นจริงๆเขาบอกเนี่ยมันจะต้องแบบ มันจะมีทั้งปนกันอยู่คือสีชมพู สีขาว สีม่วง จะต้องปนกันอยู่ในสีพวกนี้แล้วก็ อยู่บนตามผิวผิวพรรณเขาแล้วก็เป็นมันวาวเหมือนลูกหินอ่อนเลยไม่รู้ผสมสูตรมันยังไงแต่มันลูกมันแน่นมากพอมันแห้งมันเป็นเหมือนเหมือนลูกหินอ่อนที่เราเอามาเล่นลูกหินสมัยก่อนน่ะลูกจะแน่นๆขนาดนั้นเลยแล้วลูกเล็กๆเล็กๆหมดคาดเดาแล้วกันว่า ในสมัยต่อมาก็คงมีเกจิหลายหลายคนที่ทำลูกอมด้วยใช้สูตรคล้ายๆแบบนี้ตามกันออกมาเนี่ย แล้วก็ระยะเวลาจะไล่เลี่ยกัน ก็ทำให้มันเลยมีอยู่ในตลาดนี่ค่อนข้างเยอะ ถ้าเราไม่พูดถึงว่าใครไปทำเก๊ทำปลอม อันนี้ก็ไม่ไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่า ใช่ไม่ใช่ยังไงเหมือนไม่เหมือนยังไง ก็แล้วแต่วิธีการดูของแต่ละคนว่าดูลักษณะยังไง นั้นลูกอมของปลัดปานนี่ก็เลยเป็นลูกอมที่ ราคาค่างวดเนี่ยไม่สูงมาก สมัยก่อนเนี่ย เพราะว่าหาไม่ได้ คือมันไม่มีเข้ามาแลกเปลี่ยนกันในตลาดเนี่ยราคามันก็จะนิ่งๆอยู่ไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ จนตอนหลังมาเริ่มมีคนมามาจับกระแสมาปลุกปั้นขึ้นมาก็เริ่มขยับราคาขึ้นมาแต่ก็ยังไม่มากนะครับนี่มนต์จินดามณีเนี่ย ก็ เป็นมนต์ที่ทุกคนจริงๆแล้วนำไปใช้ได้ คือถ้าเกิดว่าเรา ท่องไว้ในใจเราเนี่ย ก็จะช่วยสามารถช่วยแก้สถานการณ์ในชีวิตเรา แก้ปัญหาอุปสรรคได้นะครับแต่ว่าก็เวลาท่องคาถาพวกนี้ถ้าเรามี สารตั้งต้นถ้ามันเรามีลูกอมเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะแบบจิตเราเพ่งอยู่ที่ลูกอมนี้ได้แต่ถ้าไม่มีเขาบอกเอาไม่มีคุณก็ท่องคาถาเปล่าๆก็ยังดี ท่องไปก็ยังช่วยได้เพราะคาถาพวกนี้มันก็เป็นคาถาสำเร็จ คาถาสำเร็จก็คือหมายถึงว่าสามารถนำไปใช้ได้ แต่คนจะใช้คาถาได้ประสิทธิภาพสูงสุดต้องเป็นคนที่ ปฏิบัติด้วยคือตัวเองต้องมีจิตใจที่ดีด้วยไม่ใช่ว่าเป็น คนชั่วร้ายคิดการชั่ว ตลอดเวลาแล้วก็ถึงเวลาก็จะมาท่องคาถานี้อะไรเงี้ย มันก็ พุทธคุณก็อาจจะไม่ได้มาเต็มที่ว่าจะมาช่วยขนาดนั้น การใช้มนต์จินดามณีนี้เนี่ย ก็ใช้เด่นในทางเมตตามหานิยมและโชคลาภทำน้ำมนต์อาบก็ได้เสกเครื่องหอมทาตัวก็ได้ก็เป็นเสน่ห์ เสกสีผึ้งมาทาปากก็ได้ช่วยให้เจรจาดีมีคนเมตตาใครหมั่นเจริญภาวนาไว้ จะบังเกิดโชคลาภยิ่งนักอยู่เย็นเป็นสุขมีกินมีใช้ตลอดไม่อดอยาก ถ้าใครจำได้ในวรรณคดีพระสังเองเนี่ยเขา เมื่อตอนที่ไปเป็น ไปหานางรจนา แล้วต้องไปแข่งกับเขยอีก เจ็ดคน ที่เป็นลูกกษัตริย์ทั้งหลายเนี่ย ต้องหาเนื้อหาปลามาให้กษัตริย์ ดูว่าใครหาได้ง่ายกว่า อันนี้คนอื่นก็ไปไล่ล่าไล่ล่าตามภาษาคนครับ แต่ พระสังเนี่ยใช้ มนต์มหาจินดามณีเนี่ย ปลาตัวใดที่ ถึงคาดแล้ว คือชีวิตมันต้องหาไม่แล้วเนี่ย ขอให้ขึ้นมาตรงเนี้ย เพื่อให้เขาจับไปเถอะเขาจะไปเอาไปเป็นอาหารให้คนอื่น แล้วปลาก็ขึ้นมาเป็นร้อยเป็นพันตัวหน้าตรงหน้าวัดเนี่ย ก็ที่เรียกว่ามนต์เรียกปลา แล้วก็ไปเรียก เนื้อ นะพวกสัตว์ในป่าเนี่ยเหมือนกันว่า สัตว์ตัวใดที่ชีวิตมันถึงคาดแล้วเนี่ยให้มารวมตัวตรงนี้เขาจะเอาไปเป็นอาหารแหละ พวกบรรดาเก้งกวางที่แบบ จะตายแล้วล่ะมันก็เหมือนกับว่าถึงอายุขัยก็วิ่งมาเต็มให้เขาจับได้ เขาก็ชนะ บรรดาลูกกษัตริย์ทั้งหมด ก็ด้วยมนต์มหาจินดามณีเนี่ยนี่ก็เป็นคาถาจินดามณีที่เขาย่อทอนมาแล้วเพื่อการใช้งานที่ง่ายขึ้น จินดามณีสหโกติสัตตังเทวานัง มนุสสเทวานัง อมนุสสเทวานัง สามณีจิตตัง บุตรีจิตตัง อาคัจฉาหิ ปริเทวันติปิยังมะมะ มณีจินดาปัญจทานังทาสาโกมังทาสีโกมัง ปิสันทัสสะนะมามิหัง
และนี่ก็คือเรื่องราวของเครื่องรางของขลังที่คนไทยเรานับถือบูชากันมาช้านาน หากท่านฟังแล้วมีความชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ